งานเล็กๆของเรา คือการปิดทองธรรมาสน์เหมือนที่วัดตาลเดี่ยวเลยครับ เหมือนที่วัดตาลเดี่ยวเลยที่เราเพิ่งล้างนะครับล้างแล้วก็เอามาตากแดดไว้ก่อน ธรรมาสน์นี้เดี๋ยวต้องซ่อมแซมเยอะมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 นี่คณะคลองบางซื่อร่วมด้วยคลองเก้า สร้างถวายวัดลานนาคลองเก้า 12 สิงหา 2533 นี่ครับ และ อีกส่วนหนึ่งกำลังทำการล้าง ชิ้นส่วนของธรรมะอยู่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวส่งไปให้ ที่รหัสยากด้วยนะ
<laughs>
อุ้ยอย่า
เดี๋ยวต้องการล้างครับล้างส่วนที่เป็นยอดธรรมะนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวทำการทาสีแดงและปิดทองนี่อีกเป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่ต้องล้างเหมือนกัน งานไม่ใหญ่เลยนะวิ ส่วนตรงนี้เป็นครุฑ เป็น เทพแล้วเป็นยักษ์นะครับที่หลุดมา เดี๋ยวจะทำการปิดทองรอไว้ก่อน มีสมาชิก กึ่งใหม่กึ่งเก่าครับกลับมาอีกรอบแล้วครับ <laughs> รอบสองแล้วนะครับ
ครับ
รอบแรกมีอะไรดีๆในชีวิตไหม
โอ้ดีค่ะทำแล้วสบายใจ
ไม่ทำแล้วได้อะไรดีๆในชีวิตกลับมาไหม
ไม่รู้
หรือไม่ได้คิดใช่ไหม
ใช่ไม่ได้
หรือทุกวันดีหมด
ใช่ ทุกวันเป็นวันดีค่ะ
<laughs> จ้าดีมากดีมาก ครับเรากำลังทำความสะอาดครุฑนะครับเพื่อทำการปิดทอง
รอบแรกดีไหมดีดีฮะทำให้ได้มารอบสอง
ใช่
ไม่งั้นมันคงไม่ได้มารอบ
เราก็เลย
ใช่
สอง
แล้ววันนี้ได้งานใหญ่ด้วยปิดธรรมาสน์เนี่ย
ใช่
เพราะเป็นที่พระขึ้นเทศ
โอ้สาธุทุกคนทุกท่าน
พระจะขึ้นเทศ
เล็กไปไหมอะธรรมะ
วันนี้มีรุ่นพี่อักษรนะครับหนึ่งท่าน โทษครับชื่ออะไรครับ
นงรัก
ชื่อนงรักนะครับ
รหัส 22
รหัส 22ได้ข่าวว่าเหรียญทองด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวิชาอะไร
โอ้ย ภาษาสเปน
โอ้สเปนก็เพื่อนผมวิภาดาตอนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่
อ๋อปลาเกษียณแล้วมั้ง
ปลากระหมอ
อือฮึ
เกษียณหมดแล้วครับ
เราคืนครูไปหมดแล้ว
<laughs> มาจากสตรีวิทย์เหมือนกันนะฮะมาจากสตรีวิทย์เหมือนกันนี่
อืม
กำลังลงน้ำยาครับเดี๋ยวจะปิด
ทาได้ยังทาได้เลย
อันนี้เหมือนที่จะเหมือนลงรักอะค่ะ
ทอง ลงนะครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่รัก
เป็นนักวิทยาศาสตร์
เขาเรียกว่าเฟลกค่ะเป็นรัก
อันนี้เป็นสารรักวิทยาศาสตร์ก็มันจะทำหน้าที่คล้ายๆเป็นกาว
เป็นนักวิทยาศาสตร์ ครับ
ประเดี๋ยวเวลาเราเอาทอง
ลองพูดบรรยายภาษาสเปนนี่ฮะ
โอ้ยตาย
ฉันคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว
คืนครูไปหมดแล้ว
อาจารย์แก๊งนี้เขาไปเที่ยวสเปนกันเขาก็ยังพอแบบเอาตัวรอดได้ใช่ไหม
เออต้องอยู่
ไก่มันควรมีความหนาไหม
ต้องอยู่สัก5
ไม่ควรหนามาก
วันถึงจะกลับมา
ไม่ควรหนามากค่ะคือที่ปาดแปรงก่อนไง
ถึงจะคืนได้นะโบ
ทุกครั้งก่อนทา
จอร์โนอ่ะเนี่ยอันนั้นอิตาเลียนนะอิตาเลียน
ไม่ใช่อันนั้นภาษาอิตาเลียน
อันนี้อะไรสเปนอะไร
สเปนนะตอนนี้
Buenos
Buenos Buenos Días
โบโนไอเรส
Buenos días เห็นไหมมันพอจำได้
เป็นชื่อเมืองนะคะ
เอสปันเนียเอสปันเนีย
เอสปัน
Buenos días
อย่างนี้โอเคแล้วใช่ไหม
ครับผมเอา
งั้นก็ทิ้งให้แห้ง
เล่นให้ทั่วแล้วก็ทิ้งให้แห้งครับ
ทิ้งให้แห้ง
เราก็จะไป ว่างพักหนึ่งหรือว่าอยากจะช่วยเอาชิ้นอื่นมาทาต่อให้ก็ได้ค่ะ
นี่เป็น ได้
ทาเฟรกได้
ไก่ต้องเอาแป้งเล็กไปเพราะว่า
ชำนาญแล้ว
ทำได้ช้าๆไม่ต้องรีบให้ทั่วๆให้ทั่วๆนะ
ไม่
ประณีตประณีต
ของแปะเป็นสีเหลืองแก่นะ
ไม่
ส่วนทางนี้ครับ
ค่ะ
แนะนำตัวเองนะครับนี่ ชื่อครับชื่อ
ชื่อพี่แปะค่ะ
พี่แปะนะครับนี่มาจาก
มาจากสตรีวิทย์กับทนง
นี่
เด็กชีวิตค่
กับ
เด็กตีวิทย์
ะ
น้องไก่ กับป้าลิงค่ะ
บ้านลิง นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับใช่ไหมฮะ
ที่ได้ทาเฟลกคราวที่แล้วได้
ที่ได้ทำแบบนี้อ๋อใครแล้วมายัง
คราวที่แล้วไปวันล่าสุดได้
คราวที่แล้วได้ติด
ปิดทองอย่าง
ปิดทอง
ทอง
เดียวปิดทองอย่างเดียว
เฉย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ติดเฟรก
ล้างด้วยได้ล้างด้วยนะล้างด้วยทำความสะอาด
ใช่ล้างด้วยทำครบขั้นตอน
ๆคราวนี้จะได้ทำครบเลยครบขั้นตอนเลย
ครบเลยช้าๆนะครับไม่ต้องรีบให้ทั่วๆนะครับ กับทางนี้ครับนี่ มารอบสองเหมือนกันคราวที่แล้วก็ไม่ได้ลงแบบนี้นะ
ใช่ค่ะคราวที่แล้วเป็นต้อนรับน้องใหม่มาปิดเลยอย่างงงๆปิดแล้วก็เอ๊ะทำไมมันไม่เรียบยากจังเว้ย
ปิดเลย <laughs> เหมือนแบบ ไม่ได้แคสมาก่อนนะปุ๊บขึ้นเล่นเลยสดด้วย
ใช่ ขึ้นเล่นเลย
ไม่มีบท <laughs> เอาละต้องใช้
อันนี้ก็เห็นกระบวนการว่าอ๋อก่อนหน้า
นี่เริ่มตั้งแต่เขียนบทเลย
ตั้งแต่คิดแบบว่า
แต่เริ่มเลยใช่ไหมเริ่ม
ต้องทำอะไรยังไงใช่
วางแผนงานแล้วจะทำอะไร ถ่ายทั่วๆไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ นี่เป็นเทวดาครับเทวดาที่อยู่รอบๆธรรมะนะครับ
อืม
สาธุ
เวลาพระขึ้นเทศน์เราก็ได้บุญด้วย อย่าลืมตรงหัวนะ ตรงยอดอย่าลืมตรงยอดนะครับ ตรงยอด
ไปมองส่องด้วยนะคะ
ที่
ยอด
เผื่อว่าจะต้องเก็บงานทาเฟลกตรงจุดไหนบ้างมองให้ทั่วๆ
ดูรอบๆดูให้ทั่วๆครับ
อันนี้หนาไปไหมคะเนี่ยเราปาดเนาะควรจะปาดออก
หนาไปครับ ละปาดได้ครับ ครับ
ให้มัน ให้ไม่
เขียดก็ได้ครับเขียด จะเขียดหรือปาดหรือกบก็ได้ รุ่นนี้ก็ทันนะพวกเขียดปาดอะไรกบทันนะ
เขียดตะปาดอะไรอย่างเงี้ยทันดิ
รุ่นเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักเขียดปาดคืออะไรคะ
ตัดกบ
เพราะเด็กไม่ค่อยเห็นแล้วสมัยนี้
โดนจับกินหมดแล้ว
โดนกินหมด ส่วนอันนี้ครับงานเล็กๆของ น้องลูกนัดครับ คือการล้างยอดธรรมาสน์งานเล็กๆจริงๆเลย งานไม่ยาก ต้อนรับวันเกิด <laughs> ลูกนัดครบรอบ27 ปีไปนี้27
ไอ้20ค่ะ
20 ลูกสองแต่มีลูกแต่อายุ10 ขวบ
20อายุลูก
แบงกี้เป็นไงมาช่วยล้างเร็ว
เดี๋ยวป๊าป๊าเมื่อกี้ป๊าป๊าพูดว่าอะไรนะ
ฮะอายุ20ลูกสองคนไง เป็นมุกตลกอย่าไปคิดเยอะ ช่วยพี่ก็ถูแล้ว ดีมาก Happy Birthday ยัง Happy Birthday พี่นัทยัง
เพื่อไม่
ไม่แต่คือคุณ
เริ่มปิดทอง
ชายแก้วเขาจะอย่างเงี้ย
มันเสียดายอ่ะ
ไม่
เวลากดไป
ไม่เป็นไรค่ะ
แบ็กกี้สอนเดี๋ยว อันนี้เพิ่งปิดยังไม่ได้นะยังไม่ได้
เดี๋ยวให้ตั้งที่ก่อน
ใจเย็นใจเย็นอันนั้นยังไม่แห้ง
เดี๋ยวให้
พอดีว่าพวกพี่ต้องไปก่อนค่ะ
อันนั้นยังติดไม่ได้อุ้ยระวังปิวนะคะ ไม่ใช่อันนี้แหละพี่จะปิว
ถังขยะอยู่ตรงนู้น แป๊บเดียวครับ
แล้วก็วัดนี้ถึงได้ happy เพราะว่าที่มัน
งานปิดทองของสี่สาวก็เรียบร้อยแล้ว
โอโถงโปร่ง
เกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ
สี่สาวพราวเสน่ห์
สี่สาวเด็ก เด็กแดงขาวเด็กแดงขาว
ไม่มีป้าค่ะที่เนี่ย
ไม่มีป้าใช่ไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่คนสวย
แล้วก็ถ้ามันติดอยู่ตามหน้าตามมืออันนี้ล้างธรรมดาออกค่ะล้างน้ำธรรมดาออก
คุณนัทนี่คือมือโปร
ไม่อันนี้ texture น้อย
ครับเป็นไงครับครั้งที่สองแล้ว
สองคนนี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจ
แล้ว
เราครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวไว้ ควร
สวยงาม
สวยงามอยากจะไว้จะมาใหม่ให้มีเวลามากกว่านี้
ดีครับดี
มือติด
นะครับครั้งที่สองแล้วเป็นไงบ้างตั้งแต่
ก็ยังต้องฝึกฝน
<laughs> อ้าวละครต้องซ้อมหลายรอบกว่าจะได้เข้าที่รอบสุดท้ายอ่ะ
อ๋อเข้าที่รอบไม่เข้าที่คือรอบสุดท้าย
<laughs> รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายใช่ครับที่เหลือเป็นซ้อมใหญ่
รอบที่เหลือสอง ลิงถือมือขึ้นมา
ทำไมเก่งเงี้ยคน
นะครับพระสวดมนต์อยู่นะครับเราก็ทำการปิดทองไป มือลงเปลือกคนเดียวครับวันนี้ลงมาทั้งหมดแล้วพวกเราปิดอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะมีหน้าที่ลงเฟรกค่ะ สนุกสนานเลยค่ะแม่เนื้อทอง
Happy birthday to you
25
Happy birthday
ปีที่แล้ว 25ปีนี้35แล้วว่าทำไมมันขึ้นทีละ10 ปีวะ <laughs> ไม่ปีหน้ามันต้องถอยลงสิคะ ปีหน้าก็45
ปีหน้า35
วันนี้เราได้ปิดทองกันได้เป็น <coughs> ได้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เราได้ปิดครุฑ พระ
เทวดา
เทวดา แล้วก็
ยักษ์
ยักษ์
เราจะไปทองเมื่อไหร่อีก
จะมาปิดทองอีกเสาร์อาทิตย์ครับ
ที่วัดอะไร
ที่วัด <coughs> ลานนา คลองเก้า
ถ้าใครชมคลิปนี้
ถ้าใครชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสาธุ
แล้วก็